พลเมืองดีที่เป็นนักปั่นจักรยานแล้วก็มีความรู้ในการช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินด้วย ปั๊มหัวใจช่วยเหลือชายหนุ่มอายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีไม่พบเอกสารหลักฐานติดตัวนะคะ หลังจากพบมอนอนหมดสติอยู่ข้างถนนค่ะสภาพนอนหงายศีรษะมีบาดแผลคือเลือดไหลออกมาไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดจากอะไรแล้วก็สภาพคือหายใจรวยรินนะคะพลเมืองดีที่เขาเป็นนักปั่นจักรยานก็พยายามที่จะผลัดเปลี่ยนกันปั๊มหัวใจจนผู้ป่วยเนี่ยค่ะมีสัญญาณชีพกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนที่ปั๊มหัวใจกันอยู่สลับกันเจ้าหน้าที่กู้ภัยอมรินทร์ก็เข้ามาช่วยทำ ซี พี อาร์ ด้วยเหมือนกันแล้วก็ให้ออกซิเจนนะคะในที่สุดก็สามารถนำตัวผู้ป่วยผู้บาดเจ็บเนี่ยค่ะขึ้นรถกู้ภัยแล้วก็ส่งโรงพยาบาลนะคะต้องมีจังหวะที่ไปเปลี่ยนถ่ายผู้ป่วยกับรถกู้ชีพโรงพยาบาลลำปางด้วยเพราะว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยแม้จะหายใจเองได้แล้วแต่ว่าตอนนั้นไม่รู้สึกตัวอาการก็ค่อนข้างสาหัสค่ะ
ครับเบื้องต้นจากการสอบถามพลเมืองดีที่เป็นหญิงชาวบ้านในพื้นที่ ที่พบเจอคนแรกนะครับก็ให้การว่าขณะขับรถจักรยานยนต์จะไปทำธุระ แล้วก็ได้ขี่ผ่านมาตามเส้นทางดังกล่าวเนี่ย มาเจอกับร่างผู้บาดเจ็บนอนอยู่ข้างถนนตอนแรกเนี่ยคิดว่าเสียชีวิตแล้วนะครับก็เลยรีบไปบอกชาวบ้านในพื้นที่เพื่อให้เข้ามาตรวจสอบ จากนั้นชาวบ้านที่ทราบเหตุต่างก็เดินทางมาดูแล้วก็ระหว่างนั้นเองนะครับมีนักปั่นจักรยานที่มาปั่นจักรยานเพื่อออกกำลังกายในเส้นทางดังกล่าวมาพบเจอ และก็พบว่ายังมีลมหายใจอยู่ก็เลยรีบโทรศัพท์แจ้งหนึ่งหกหกเก้าให้มาทำการช่วยเหลือนะครับ